จูดิธ บัตเลอร์ นักปรัชญาผู้ท้าทายขนบและขอบเขต สวัสดีผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับหนึ่งในนักคิดที่ทรงอิทธิพลที่สุดแห่งยุคสมัย ผู้ซึ่งงานของเธอได้เปลี่ยนแปลงวิธีที่เรามองและเข้าใจเรื่องเพศสภาพ อัตลักษณ์ และความเป็นมนุษย์ เธอคือจูดิธ บัตเลอร์ จูดิธ บัตเลอร์ เกิดเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ คศ 1956 ในครอบครัวชาวยิว ที่ให้ความสำคัญกับการศึกษาและการตั้งคำถาม บัตเลอร์เติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยหนังสือ และการถกเถียงทางปรัชญา ตั้งแต่วัยเยาว์ บัตเลอร์แสดงให้เห็นถึงความสนใจอย่างลึกซึ้ง ในคำถามเกี่ยวกับตัวตน อัตลักษณ์ และความเป็นอยู่ของมนุษย์ บัตเลอร์จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากเวสลีแยนมหาวิทยาลัย และได้รับปริญญาเอกด้านปรัชญา เธอเป็นศาสตราจารย์ด้านวรรณคดีเปรียบเทียบ และทฤษฎีวิจารณ์ ผลงานที่สร้างชื่อเสียงให้กับบัตเลอร์มากที่สุด คือหนังสือ Gender Trouble หรือปัญหาเรื่องเพศ ซึ่งได้ปฏิวัติวิธีคิดเกี่ยวกับเพศสภาพ และเพศวิถี หนังสือเล่มนี้ได้นำเสนอแนวคิดที่ว่า เพศสภาพไม่ใช่สิ่งที่ติดตัวมาแต่กำเนิด แต่เป็นการแสดงออกที่ถูกสร้างขึ้นผ่านการกระทำซ้ำๆ บัตเลอร์นำเสนอแนวคิดที่ท้าทายว่า สิ่งที่เรามองว่าเป็น ธรรมชาติ หรือความจริง เกี่ยวกับเพศสภาพและเพศวิถีนั้น แท้จริงแล้วถูกประกอบสร้างขึ้น ผ่านอำนาจทางสังคม เธอชี้ให้เห็นว่าสังคมมีการกำหนดบทบาท และความคาดหวังต่อเพศต่างๆ ซึ่งจำกัดเสรีภาพและศักยภาพของมนุษย์ เธอนำเสนอมุมมองใหม่ ที่เปิดพื้นที่ให้กับความหลากหลาย และการยอมรับความแตกต่าง งานของเธอได้กลายเป็นรากฐานสำคัญ ของการเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิของกลุ่ม LGBTQ และการต่อสู้เพื่อความเท่าเทียมทางเพศในวงกว้าง ชีวิตและผลงานของบัตเลอร์สอนเราหลายสิ่ง ที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาตนเอง กล้าตั้งคำถามกับสิ่งที่ถูกมองว่าเป็นความจริง มองเห็นคุณค่าในความหลากหลาย เข้าใจพลังของภาษาและการแสดงออก ไม่ยอมแพ้ต่อแรงกดดัน แม้จะเผชิญกับการวิพากษ์วิจารณ์และต่อต้านอย่างรุนแรง ตระหนักว่าการเรียนรู้เป็นกระบวนการต่อเนื่อง แนวคิดของจูดิธ บัตเลอร์ สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาตนเองได้อย่างน่าสนใจ เมื่อเราเข้าใจว่า อัตลักษณ์ของเราไม่ได้ถูกกำหนดตายตัว แต่เกิดจากการกระทำและการแสดงออกซ้ำๆ เราจึงมีอิสระมากขึ้นในการสร้างและกำหนดตัวตนของเราเอง การตระหนักว่าบรรทัดฐานทางสังคมและวัฒนธรรม มีอิทธิพลต่อวิธีที่เรามองและประเมินตนเอง ช่วยให้เราสามารถปลดปล่อยตัวเอง จากความกดดันและความคาดหวังที่ไม่จำเป็น และก้าวไปสู่การค้นพบตัวตนที่แท้จริง และมีความสุขมากขึ้น ท้ายที่สุด จูดิธ บัตเลอร์ เป็นแบบอย่างของผู้ที่กล้าคิดต่าง กล้าท้าทาย และกล้าที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลง เธอแสดงให้เห็นว่า การตั้งคำถามและการมองโลกในมุมมองใหม่ ไม่เพียงแต่ช่วยให้เราเข้าใจตัวเองและผู้อื่นมากขึ้นเท่านั้น แต่ยังเป็นพลังสำคัญ ในการสร้างสังคมที่เท่าเทียม และเป็นธรรมสำหรับทุกคน เธอได้ทิ้งบทเรียนสำคัญไว้ให้เรา นั่นคือการกล้าที่จะตั้งคำถาม กล้าที่จะคิดนอกกรอบ และกล้าที่จะยืนหยัดในความเชื่อของตนเอง แม้จะต้องเผชิญกับแรงต้านมากมายก็ตาม และนั่นคือสิ่งที่เราทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อก้าวข้ามขีดจำกัด และพัฒนาตนเองสู่ศักยภาพที่สูงสุด